สวัสดีพี่น้องชาวไทยและชาวสวีเดน ขณะนี้เป็นเวลาสี่โมงแลงดิฉันขอเสนอข่าวภาคค่ำ ขณะดิฉันรายงานข่าวอยู่นี้มีคนนั่งอยู่ข้างๆและสืบขี้มูกไปด้วย ขออภัยในเสียงที่รบกวน ดิฉันจะตัดภาพไปให้ดู กำลังดูดไอศครีม ข่าวที่จะนำเสนอวันนี้พาดหัวเอเลียนบุกบ้านคอยแล้ว เหตุเกิดขณะดิฉันและลัวนั่งดูทีวีอยู่ช่วงหัวค่ำ หูพึ่งขึ้นมาทันที ทีวีเสนอข่าวเอเลียนหรืออสุรกายบุกบ้านสตรีท่านหนึ่ง มันเลื้อยเข้ามาตามท่อปล่องทุกช่องว่างของบ้าน มันสามารถเลื้อยเข้ามาได้ สตรีท่านนี้ โอ้ยแว่นคอยตก สตรีท่านนี้เป็นทุกข์ใจมากหมดหนทางที่จะรักษาบ้านหลังนี้ไว้ได้ จำเป็นต้องให้ทางหน่วยงานรัฐยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ บาปบุญสตรีท่านนี้คงไปสร้างบ้านทับที่ของเขา เจ้าที่เขาเลยโกรธแค้นมาเอาคืน จบข่าว ขณะนั้นดิฉันและลัวจ้องมองตากันเป็นในๆ เปล่งประกายเหมือนส่งสัญญาณบอกกันว่า งานเข้าแล้วพ่อเอ๋ย ลัวรีบเสิร์ชข้อมูลเพิ่มเติมใน Google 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 YouTube พร้อมทั้งส่งข้อความถามผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป แต่ส่วนตัวดิฉันนั้นมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ชัวร์ๆผ่านไปหนึ่งชั่วโมง ลัวของดิฉันได้หายตัวออกไปจากบ้าน ขณะเดียวกันดิฉันได้กลิ่นอะไรใหม่ๆพวยพุ่งออกมาจากทางหลังบ้าน ดิฉันรีบตามกลิ่นนั้นออกไป ขณะหนึ่งคิดว่าน่าจะเป็นเพื่อนบ้านเผาเผาขยะ แต่ทันใดนั้นฉันเห็น ชายแก่คนหนึ่งถือถังพร้อมเปลวเพลิงเปลวไฟกำลังฉีดไล่อะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราไปชมภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวันนั้น มันคือลัวของฉันได้จัดการเอเลี่ยนด้วยมือของเขาเอง เอเลี่ยนที่คอยว่าที่คอยหมายถึงคืออะไรเราไปชมกันเลย ขอขอบคุณทุกคนที่ติดตามและอดทนฟังเสียงของดิฉัน รายงานจากกรุงสตอกโฮล์มสวีเดน ขอบคุณค่ะ Good night. See you next time. สวัสดี
Wanna be.
จ้านี้มันคือต้นนาน ถ้าบ้านนี้เขาเรียก bambu เนาะ bambu ซื้อที่แฟนฝนบอกนะ ตอนนี้ฝนมาใหม่ๆเลย แล้วไปที่นี่ฝนก็ไปเห็นในกลุ่มคนไทยนะจ้ะ เพิ่นจะกินต้นอ่อนมันอ่าต้นอ่อนมันเขาเรียกกันผักบุ้งฝรั่ง ผักบุ้งฝรั่งเออ เขาจะกินต้นอ่อนๆมันทางขึ้นมามันจะเป็นสีแดงๆมาจ้ะอันนี้คือมันแก่แล้วมันกินไม่ได้จะกินได้ตอนมันทางขึ้นใหม่ๆเพราะก็เห็นในกลุ่มอ่า คนไทยที่มันอยู่สวีเดนนะจ๊ะมันกิน บัดที่นี่เรื่องของเรื่องหมู่บ้านนี่จ้ะ หมู่บ้านเขาออกข่าว มันเป็นนานพืชที่แบบว่าเป็นรบกวนเนี่ยรบกวนในบ้านนะจ้ะมันทางเข้าไปในอันเขาเรียกหยังก่อนรากมันนะจ้ะรากมันทางเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปทำลายระบบใต้ดินเหมือนเลยจ้ะมันมัน เหมือน เอเลี่ยนเหมือนอีหยังอ่ะ มันทางขึ้นมาน้ำน้ำบ้านน้ำหินคือมัน คือมันบ่ตายอะรากมันเป็นอันตรายแล้วเว้ยแฟนมันเห็นข่าวมันว่าเพิ่นก็มาตรวจสอบว่าสื่อที่ในข่าวกับ ไอ้ของจริงมันแม่นอันเดียวกันบ่นะจ๊ะตรวจสอบไปตรวจสอบมาเออเพิ่นก็บอกว่ามันแม่น มันแม่นของจริงอะล่ะเพราะว่าสันเห็นมันล่ามไปเบิดเลยจ้ะตรงใกล้ๆฟืนใกล้ๆขอบหัวนะจ๊ะเพิ่นอ่า มาตัดหญ้ามาเก็บฟืนมันก็เอ้า มันคือล่ามไปไกลแท้ผมก็เลยว่ามันแม่นต้นเดียวกันนั่นล่ะเพราะว่ามันทางไปเบิดเลยมันรบกวนพืชอย่างอื่นเลยนะจ๊ะ บัดที่นี่ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วมันถูกต้องนะจ๊ะแฟนผมก็มาจัดการ <laughs> มากำจัด <laughs> พอกันละโอ้ยน่าก็ตลกเนาะ ที่แรกกันนึกว่าพืชสวยงามเลยจ้ะปลูกที่แรกมันจะขึ้นโขดหินนี่อย่างสวยเลย บ่คิดว่ามันมันจะเป็นสิ่งเดียวที่เขาประกาศในทีวีเนาะจ้ะมันเป็น เอ่อที่รบกวนบ้านเรือนนะจ้ะรบกวนวัชพืชพืชอื่นๆนะจ้ะไปทำลายจ้ะต้องก็คือเขาต้องตัดไฟแต่ต้นลมก็คือเอาไฟมา จ้ะมาเผามาพ่น